แม่นี
โอ้จับปีกเลยดิ้หนุ่ม
มีบุญคุณ
สาธุสาธุ
อัน ใหญ่หล
อายุวิ่งเกรงเกินเนื้อ
วง แม่
จ้า
เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยามนอนเปล
จ้า กาดมันเกิดโอ้ยเตเม บาทมาดม
มอบให้แม่ทุกคนนะครับมอบให้แม่ทุกคนนะครับ
บาท
แม่ เราเฝ้า
อักรวยกีทาดอลลาร์จลมามุด
ละเห
นี่จับเรื่องโจรมาหมด
กล่อมลูกน้อยนอนเปลมิห่างหันเห
บาท เลย สาธุขอให้เรียนเก่งๆครับ
ไป จนไกล
บาทอีมุกโปรลงไหม
แต่เล็กจนโตแม่ถนอม
สาธุอายุเวง่เรงเกินบาท
แม พายพร้อมย่อม
อ้อยแม่
เกิดจากรัก
เมียนความโศกความเจริญ
ลูกปักดวงใจ
บาทเงือบแต่ปี50บาท
เต
โคจะปี
ิบ โตเล็ก
50 เดือนกันยา
จนใหญ่
บาทอายุเวงเรงเกิน่
นี แหละนะ
จ้าจ้าอันนั้นตู้กระน้องนี้เลยไหม
อะไร ไม่ใช่ได้นะ เพราะค่า
ครับโอ้โหอายุเวงเรงเกินเนอะขอให้เรียนเก่งๆนะครับ
น้ำนม
คว
บาทอายุเวงเรงเกินเด้อแม่เด้อ
รคิดพินิจให้ดี
จ้า ไว้ตลับแม่ดูไอ้จับฟังก็เลย่
ค่าน้ำนมแม นี้
ดูไอ้จับสัน
มัน มีอะไรเหมาะสม
สาธุสาธุครับ
โอ้ ว่าแม่จ๋า
อายุเวงเรงเจอกรุบ
ลูกคิดเห็นค่าน้ำนม
คเนียบาท
เลือดในอกผสม กลั่นเป็นน้ำนมให้ล
นู่เฮยู
กดื่มก
เองโมกรอยเธออิย่างนา
น
จ้ะกัดโอยตี บาทเมียนบาดมก็เถิดน้อกมาดม
ค่านำนมควรชวนให้
บันบอลเด็กเนีย
ลูกฟัง
โจลแต่โจลบาท
แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้า
เงาหอย ต
หนักกว่าแผ่นดิน
้องปรับลูกโอยะ
แลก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 
บวช
เอาค่าแลกด้วย
เรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน
กันโอยตีแม่กันโอยตีบาท
ทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เออ
น้องกลีนพระคุณแม่เป็นยังไงพูดด้วย
ขอบคุณนะคะ
น้องกลีนพระคุณแม่เป็นยังไงพูดด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ
รักใดเรา
นะฮะขอบคุณมากนะ
รักแน่ เท่าแม่รัก
ใส่เลยให้ลูกผมนั่นแหละด้วยกันนี่แหละ
ผูกสมัคร
ใส่ให้ลูกนั่นแหละด้วยกัน
ใส่เลือดไม่หวั่นไหว รักใดเล่ารักลูกสุดดวงใจ ที่แม่ให้กับลูกอยู่ทุกวัน
ควรคิดพินิจให้ด
ขอบพระคุณครับขอให้ทุกท่าน อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยีเป็นเศรษฐีกันทุกคนครับ
ค่าน้ำนมแม่นี
ไว้เตือนหลับแล้วแต่โจรมามัวดพรึก
้ มันมีอะไรเหมาะสม
จ้าแม่อาคุณแม่จ้า
โอ้ ว่าแม่จ้า
ขอบคุณครับแม่
ลูกคิ แทนค่าน้ำนม
มัน នៅចាំយូបឺទេ
โอ้เด็กข้างนี้
เลือดในอก
โอ้อนุบาลจรอดเลย
ผสม กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
ครับขอบคุณบาทแม่ออก โอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ลูกบังเซม
ค่าน้ำ
บัน ครับ
ขอบคุณ
นม
ขอบคุณมากครับ
ครับแม่ขอบคุณ
ชวน
คนนี้ข้างใน
ครับ
ให้
ห้อง โอ
ลูกฟัง
้
แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน
ท่านใดที่มีแม่มีพ่อ
บวช
จงดูแลรักษาท่านให้ดีครับ
เรียนภาคเพียร
ถ้าท่านไม่อยู่แล้ว
จนสิ้น
เราอย่าเสียดายทีหลัง
น้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เออ
เหมือนผมครับ ขอเสียงประมือหน่อยจ้า
ขอบพระคุณนะคะ
โอ้โห
หนูไอ้เลิกอย่างน่าเลย
ไอ้